เริ่มแล้วค่ะงานประจำปีวัดเขาโบสถ์อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้จะไปตะลุยร้านเด็ดร้านไหนบ้างอย่าลืมช่วยแม่เมย์นับกันด้วยนะ ก่อนไปตะลุยร้านเด็ดเรามาปิดทองทำบุญกันก่อนค่ะทุกคนลูกศิษย์หลวงปู่อินหลวงปู่ท้วมอย่างบ้านเราต้องมาทุกปีนะคะทำบุญปิดทองเสร็จอย่าลืมไปลอยดอกบัวประจำวันเกิดและลอดลงศพหลวงปู่ท้วมเพื่อเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ ไปค่ะทำบุญเสร็จเรียบร้อยดูกันว่าปีนี้จะมีร้านเด็ดร้านไหนบ้างที่ร้านแรกกะละแมแม่สงเงียมกะละแมหวานเหนียวนุ่มมาข้างๆมีขนมหม้อแกงเมืองเพชรด้วยนะคะทุกคนเดินมาอีกนิดก็จะเจอกับร้านนี้สวรรค์คนรักของหวานเลยค่ะขนมเบื้องไส้ทะลักแบบจุกๆขนมโป้งเหน่งขนมถังแตกก็มีนะคะหรือใครชอบขนมเบื้องแบบธรรมดาก็มีค่ะไส้คือฉ่ำมากไปต่อกันที่ของคาวบ้างค่ะทุกคนผัดไทยโบราณกล่องนี้
ไป เปิดที่ กะละ เดิน สวัส
20 บาท 20 บาทให้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วไม่ได้ผัดแบบจืดๆด้วยนะชาติเข้มข้นอร่อยชอบเส้นไหนก็มาจัดกันได้เลยซูชิร้านนี้ชิ้นโคตรใหญ่ใหญ่ๆแบบนี้ชิ้นละ10
รส ชิ้น
บาทเท่านั้น